คุณรู้หรือเปล่าคะ บางครั้งหัวใจของคนเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรที่ซับซ้อน ไม่ได้ต้องการความสำเร็จที่ใหญ่โต ไม่ได้ต้องการให้ใครมาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง แต่แค่อยากได้ความรู้สึกว่าเราดูแลตัวเองได้ และแน่นอนค่ะ หัวใจของคุณก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน บางครั้งทุกคนคิดว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่คือสิ่งที่หัวใจต้องการ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันง่ายกว่านั้นมากๆค่ะ และวันนี้ครูเก๋จะพาคุณมารู้จักกับ แปด วิธีการง่ายๆ ที่จะช่วยเติมเต็มหัวใจของคุณ ไม่ใช่ด้วยอะไรที่ยิ่งใหญ่ แต่ด้วยสิ่งเล็กๆ ที่ลึกซึ้ง และคุณก็สามารถทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันปลอดภัย แค่คุณหยุดสักครู่ คุณหายใจเข้าให้ลึกๆที่สุด แล้วคุณก็หายใจออกช้าๆ แล้วกระซิบกับหัวใจตัวเองว่า ฉันปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องกังวลแล้วนะ เพราะว่าหลายครั้งเวลาที่คุณเหนื่อย เวลาคุณท้อแท้ เวลาคุณหมดไฟ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณเหมือนจะไปต่อไม่ได้ เวลาที่คุณเหนื่อย ไม่ใช่เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรอกนะคะ แต่มันเป็นเพราะว่าความคิดที่ทำให้คุณกลัวไปก่อน การที่คุณกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าลึกๆช้าๆ เป็นการบอกกับหัวใจของคุณให้หัวใจคุณรู้ว่า วันนี้คุณยังอยู่ที่ตรงนี้ และคุณปลอดภัยดี แล้วคุณจะผ่านมันไปได้อีกวันค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ข้อแรกก็เติมเต็มหัวใจคุณได้อย่างอิ่มฟูเลยล่ะค่ะ ข้อที่สอง ทำบางอย่างเพื่อขอบคุณตัวเอง ชีวิตคุณเดินมาไกลได้แค่ไหนแล้วคะ คุณผ่านอะไรมาบ้าง ที่มีคุณเองที่รู้อยู่คนเดียว แล้วก็ไม่มีคนอื่นรู้ก็มี หรือบางเรื่องก็อาจจะมีคนที่รับรู้ก็มี มันไม่ใช่เรื่องที่ชีวิตของทุกคนจะสมบูรณ์แบบ แต่คุณก็พยายามอย่างมากที่สุด แล้วคุณก็ผ่านมันมาได้ทุกครั้ง จนปัจจุบันคุณยังอยู่ที่ตรงนี้ และคุณก็ใช้ชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดี มันอาจจะดูทุลักทุเลหน่อยกว่าจะผ่านมา แต่คุณก็ผ่านมันมาได้ไม่ใช่เหรอคะ ลองทำอะไรดีๆเล็กๆให้ตัวเอง ซื้อของสักชิ้น หรือพาตัวเองกินของอร่อย ดูแลสุขภาพ เดินเล่น หรือทำอะไรก็ได้ให้คุณรู้สึกว่าคุณขอบคุณตัวเอง อาจจะนั่งจิบกาแฟเงียบๆแล้วพูดกับตัวเองว่า เธอเก่งมากนะที่ผ่านมาได้ขนาดนี้ อย่าลืมที่จะฝึกขอบคุณชื่นชมตัวเองให้รางวัลตัวเองในเรื่องเล็กๆนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคนที่เก่งที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือตัวของคุณเองค่ะ ข้อที่สาม อยู่เงียบๆกับตัวเองโดยไม่ต้องรู้สึกผิด บางครั้งคนที่ปลีกวิเวกออกจากสังคม บางคนอาจจะมองว่าคนนี้ติ๊ดแตก คนนี้ไม่เอาใคร คนนี้รังเกียจสังคม หรือคนนี้สังคมรังเกียจหรือเปล่า คุณไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรทั้งนั้นค่ะ ถ้าคุณไม่อยากจะคุยกับใคร ถ้าคุณไม่อยากจะตอบแชทใคร โดยที่คุณไม่ต้องอธิบายเลยด้วยซ้ำ ลองเปิดเพลงที่ชอบ อยู่กับตัวเอง หรือนั่งเงียบๆ หลบหนีจากผู้คนหนีจากโลก มันคือการที่คุณได้กลับมาดูแลบ้านหลังแรก บ้านหลังแรกของชีวิตของคุณคือ ตัวของคุณ ร่างกายของคุณ หัวใจของคุณ ดูแลเขาให้ได้อยู่มีโอกาสอยู่แบบเงียบสงบบ้าง ซึ่งนั่นคุณไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ ข้อที่สี่ เขียนสิ่งที่อยู่ในใจโดยไม่ต้องให้มันเรียบร้อยมากก็ได้ หยิบกระดาษมา คุณนึกอะไรได้แล้วคุณก็ลองเขียนมันออกมา ไม่ต้องพิถีพิถัน แต่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของความคิดในหัวของคุณ เขียนสิ่งที่คุณอยากพูดแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก อยากระบายอะไรก็เขียนลงไป อยากร้องไห้ก็เขียนลงไป อยากขอบคุณก็เขียนลงไป นึกอะไรไม่ออกว่าฉันจะเขียนอะไรก็เขียนมันลงไป แล้วคุณจะรู้ว่าหัวใจของคุณแค่ต้องการพื้นที่ปลอดภัยสักแห่งค่ะ ซึ่งพื้นที่นั้นคุณสร้างมันขึ้นมาได้ ด้วยหมึกกับกระดาษของคุณนั่นแหละค่ะ คนที่จะรับฟังการระบายของคุณได้ดีที่สุด ลองเขียนมันออกมาถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะระบายหรือพูดให้ใครฟัง ถ้ามันอัดอั้นอยู่ในใจของคุณ มันจะช่วยเยียวยาหัวใจของคุณได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ ข้อที่ห้า ฟังเพลงที่เข้าใจคุณ คุณเคยฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าเพลงนี้มันเขียนมาเพื่อฉันเลยนี่ เพลงนี้มันเขียนมาจากใจฉันหรือเปล่า มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ มันจะมีดนตรีหรือมีเพลงบางเพลงที่มันเหมาะสมกับคุณ ดนตรีคือเพื่อนเงียบๆที่ไม่ต้องตัดสิน ให้เวลาหัวใจของคุณได้ไหลไปตามทำนองเพลงบ้าง ให้เสียงหัวใจเสียงดนตรีได้โอบกอดคุณเอาไว้ ในวันที่คุณคิดว่าโลกทั้งใบนี้มันไม่เข้าข้างคุณ คุณลองอยู่กับตัวเอง ใช้ความสงบ ตัดสินทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่กับเพลงอย่างเข้าใจและมีความสุขค่ะ ข้อที่หก บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไร วันไหนที่คุณทำพลาด วันไหนที่คุณรู้สึกไม่เก่งพอ วันไหนที่เหนื่อยจนท้อและไม่อยากทำอะไรเลย คุณอย่าเพิ่งซ้ำเติมตัวเองนะคะ บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ ทุกคนมีวันที่รู้สึกแบบนี้ได้ทั้งนั้น หัวใจของคุณจะเบาลงมากเลยค่ะ เมื่อคุณรู้ว่าคุณยังรักตัวเอง แม้ในวันที่คุณไม่ได้สมบูรณ์แบบ ลองดูนะคะ ข้อที่เจ็ด ใช้เวลากับธรรมชาติบ้าง ถ้าคุณรู้สึกว่าโลกในใจมันคับแคบจนเกินไป ลองเดินไปที่ต้นไม้สักต้น หรือเดินไปหาดอกไม้สวยๆ หรือนั่งริมแม่น้ำ หรือแค่มองไปที่ท้องฟ้า แล้วคุณจะรู้สึกว่าปัญหาหลายอย่างมันดูเล็กลง เพราะสายตาคุณได้มองในสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่กว้างใหญ่ เพราะธรรมชาติมันใหญ่กว่าที่คุณคิด ปัญหาเล็กๆของคุณมันเลยดูเล็กไปเลยค่ะ ธรรมชาติคือการบำบัดที่ไม่มีราคา แต่มันให้คุณค่ากับจิตใจของคุณได้อย่างมหาศาล ถ้าวิธีนี้คุณยังไม่เคยลอง ลองดูนะคะ ข้อที่แปด หยุดเปรียบเทียบแล้วกลับมามองในสิ่งที่คุณมี คุณอาจจะไม่ได้มีทุกอย่างเหมือนกับคนอื่น แต่คุณมีสิ่งดีๆบางอย่างที่คนอื่นเขาก็ไม่มีเช่นเดียวกันค่ะ คนอื่นเขาก็อาจจะอยากเป็นชีวิตแบบคุณก็ได้ คุณลองมองรอบตัว คุณมีอาหารดีๆกิน คุณมีเตียงให้นอน คุณมีสติที่ยังรับฟังเรื่องราวแบบนี้ได้อยู่ แปลว่าคุณยังมีโอกาส และหัวใจคุณยังพร้อมที่จะดีขึ้นได้ในทุกๆวัน ดังนั้นคนที่จะเยียวยาจิตใจเยียวยาหัวใจคุณได้ดีที่สุด นั่นก็คือตัวของคุณเองค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า คุณสามารถเติมเต็มและรักษาหัวใจของคุณให้ดีขึ้นได้ ด้วยวิธีการ แปด ข้อที่ครูเก๋ได้พูดไปแล้ว ทบทวนให้นะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ฝึกหายใจลึกๆ ข้อที่สอง ขอบคุณตัวเอง ข้อที่สาม อยู่เงียบๆโดยไม่ต้องรู้สึกผิด ข้อที่สี่ เขียนสิ่งที่อยู่ในใจลงในกระดาษ ข้อที่ห้า ฟังเพลงที่เข้าใจคุณ ข้อที่หก บอกกับตัวเองบ้างว่าไม่เป็นไร ข้อที่เจ็ด ใช้เวลากับธรรมชาติ และข้อที่แปด หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ สุดท้ายนี้ไม่มีใครที่จะรู้ใจคุณได้เท่ากับตัวของคุณเอง ไม่มีใครเติมเต็มคุณได้จริง ถ้าคุณไม่เริ่มต้นเติมเต็มหัวใจของคุณก่อน อย่ารอให้ใครมาเข้าใจ อย่ารอให้โลกนี้ใจดีกับคุณ แต่คุณน่ะต้องเริ่มใจดีกับตัวเองในวันนี้เลยนะคะ หัวใจของคุณสวยงามและก็เข้มแข็ง แม้บางครั้งคุณอาจจะลืม วันนี้คุณลองตั้งใจดูแลมันเป็นพิเศษดีไหมคะ แล้วคุณจะได้พลังวิเศษ พลังที่จะทำให้คุณมีหัวใจที่แข็งแกร่ง มีหัวใจที่เข้มแข็ง และคุณจะได้ใช้ชีวิตของคุณได้ต่อไปอย่างมีความสุข ครูเก๋เชื่อแน่ว่าคุณทำได้อย่างแน่นอนค่ะ และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ ครูเก๋ลงคลิปข้อคิดดีๆและแรงบันดาลใจแบบนี้ให้กับคุณในทุกวันค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย สวัสดีค่ะ